สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้ครับ เป็นขลุ่ยไม้แก่นขนุนคีย์ B flat ครับ ซึ่งถือเป็นไม้มงคลไทยอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่นิยมใช้ทำเครื่องดนตรีไทยนะครับ รวมถึงขลุ่ยด้วย แล้วก็ทำเครื่องรางของขลัง แล้วก็ นิยมนำไปแกะพระพุทธรูปด้วยนะครับ ทางภาคเหนือก็ใช้ทำ แกะพระพุทธรูปเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น ให้ พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมทางหนุนนำค้ำชู ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับ ซึ่ง ก็จะมีความหมายในตัวของไม้ขนุนอยู่แล้วนะครับ หนุนนำเงินทองเป็นสีลักษณะสีทองก็เป็นสีมงคลนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อความนิยมอีกทีนะ ผมก็ อธิบายรีวิวไปตามเนื้อ เนื้อไม้เนื้อผ้านะฮะ <laughs> ก็ประมาณนั้นเนื้อไม้ดีกว่านะนะครับเรานี้เป็นขลุ่ยไทยเทพเสียงสากลคีย์ B flat ครับนะครับทำจากไม้แก่นขนุนนะครับ ไม้ขนุนบ้านนะครับ แล้วก็ เลี่ยม ด้วยโลหะทองเหลืองนะครับ ประกอบกับ พี วี ซี งาช้างเทียมนะฮะงาเทียมนะไม่ใช่งาจริง งาจริงนี่ น่าจะหลายตังค์อยู่นะหัวท้ายเนี่ยเลี่ยมเหมือนกันเลยสองชั้นนะครับ ขนาดโตนอก ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับหนึ่งนิ้ว รูใน สิบหก นะครับ ระยะ รูบังคับเสียงหรือว่ารูนิ้วเนี่ยนะครับ มีระยะที่พอดีมีความสวยงามนะครับนะครับมีมีความสวยงาม อันนี้เป็นปากนกแก้วนะครับ ปากนกแก้ว ตัวนี้เป็นดาก อ่ะเดี๋ยวดูดากดากสวยๆเกลี้ยงเกลาครับ สวยๆเลย การเข้าดากเข้าเราขลุ่ยนี่มีความสนิทนะครับ เข้าโลหะก็มีความสนิทนะครับ ตัวท้ายขลุ่ยก็ไม่มีช่องว่างนะครับ มันมีความสนิทเลยนะ ไม้หนาๆ แต่น้ำหนักเนี่ยเป็นไม้มวลเบานะ น้ำหนักเบา เบามือจับสบายนะครับ ก็โทนเสียงของไม้มวลเบานะ ไม้เนื้ออ่อน ไม้มวลเบา ก็จะออกเสียง นุ่มๆครับ จะเป็นโทนเสียงนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันกับการรีวิวไปเลยนะครับ ว่าขลุ่ยเหล่านี้จะมีโทนเสียงน้ำเสียงเป็นอย่างไรนะครับ ตัวโน้ตแต่ละตัวเป็นอย่างไรระบบ Major Scale และ Chromatic เนี่ยครบหรือไม่นะครับ คู่ออกเต็ปตรงหรือไม่ เดี๋ยวมารีวิวให้ท่านได้รับชมกันเลยนะครับ พร้อมกับเป่าเพลงให้ฟังอีกหนึ่งเพลงนะครับ โน้ตพื้นฐานครับ ลมกลางๆนะครับ ก็เสียงก็จะออกฟอๆนิดๆนะครับก็ ไม่ใช่เสียงลมนะครับมันเป็นเสียงของของขลุ่ยครับ ถ้าขลุ่ยมีเสียงลมออกเยอะๆเนี่ยมันขึ้นเสียงสูงจะไม่มีเสียงนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงสูงกันเลยนะครับ ก็เป่าเต็มๆเสียงลากยาวๆกันไปเลยนะฮะขึ้นได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าช่วงตัวโน้ตสั้นๆดูนะครับ นะครับสบายๆนะครับ ไปกลับรอบเดียวนะครับลมเดียวนะฮะ เดี๋ยว เรามาฟังโน้ตโครมาติกนะครับซึ่งก็มีความจำเป็นในเรื่องของการเป่าเพลงร่วมสมัยในปัจจุบันนะครับก็จะมีการใช้ flat sharp หรือโน้ตครึ่งเสียงผสมอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวลองรับชมเสียงต่ำกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเสียงต่ำผมจะเปิดครึ่งรูเฉพาะโดชาร์ปต่ำเท่านั้นนะครับโน้ตตัวต่อๆไปผมจะใช้วิธีการคร่อมวิธีการทดนิ้วลดนิ้วเอานะครับซึ่งมีตารางโน้ตไว้อย่างชัดเจนนะครับต่อไปเป็นเสียงสูงนะครับ เสียงสูงนี่ไม่มีครึ่งรูเลยนะครับก็จะใช้วิธีการคร่อมรูหรือว่า ทดนิ้วลดนิ้วนั่นแหละครับมีตารางโน้ตไว้ให้นะครับเดี๋ยวลองฟังเพลงนะครับผมจะใช้เพลง น้ำตาแสงใต้แต่จะเป่าในอีกคีย์หนึ่งนะครับซึ่งจะแตกต่างจากที่ เราเป่าประกอบแอปที่ประชันกันซึ่งจะจะเป็นคีย์นี้นะครับ อันนี้คือทั่วไปที่เราใช้เป่ากันนะครับก็จะเป็นในเวอร์ชั่นของน่าจะเป็นเวอร์ชั่นกันนภัทรแต่ว่าถูก ถูก ปรับคีย์ มาใหม่นะครับให้สูงขึ้นอีก หนึ่งเสียงนะครับหนึ่งคีย์นะฮะจากเดิมของกันนภัทรเนี่ยจะใช้คีย์ A flat ในการเป่าโน้ตนี้นะครับก็จะถูกปรับขึ้นมาเป็น B flat นะฮะเดี๋ยวผมจะเป่าในคีย์นี้ ก็จะ ลดในช่วงสูงๆลงไปบางจุดบางท่อนนะครับเดี๋ยวลองรับชมกันเลยนะครับผิดพลาดประการใดต้อง ต้องต้องขออภัยไว้ก่อนแต่พยายามจะไม่ให้ผิดพลาดนะครับในเรื่องการเป่ารีวิวนะ น้ำตาแสงใต้ครับขลุ่ย ขลุ่ยแก่นขนุนคีย์ B flat ครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเทียบกับ ไม้ไผ่นะครับ โน้ตมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไล่ อ่าคีย์ C ไม้ไม้ไผ่ผมเป็นคีย์ C ตัวนี้เป็น B flat ถ้าจะให้เสียงมันตรงกันมันไปกันหนึ่งเสียงนะครับ อันนี้ เรตัวนี้ต้องเป็นโด ลองจำจำเสียงนะครับจำสำเนียง ก็จะออกโทนกว้างๆนุ่มๆเหมือนกันแต่แต่ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือนนะครับเป็นไม้มวลเบา นะครับแต่ไม้ไผ่เนี่ยเขาจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเขา ก็เสียงก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองเพลงเดือนเพ็ญสักหน่อยก็ได้นะครับเพลงแบบเย็นๆช้าๆเนี่ยจะเหมาะสมกับการใช้ขลุ่ย ที่มีเสียงนุ่มๆเนี่ยเป่า มากนะครับ นะครับ ก็จะออกโทนเสียงประมาณนี้แหละครับ ถ้าเราใช้เป่าเพลงเศร้าเพลงซึ้งเพลงช้านะครับ โอเคครับ ขลุ่ยโทนเสียงนี้นะครับ ก็สำหรับรีวิว ที่ผม ทำคลิปประกอบในการขายก็ดี หรือให้ท่านผู้ติดตามได้รับชมก็ดี เป็นการรีวิวแบบตรงไปตรงมาตามสเปคของขลุ่ยเรานั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นการรีวิวแบบละเอียดนะครับ บางครั้งสำหรับท่านที่เข้ามาชมเพื่อ ตัดสินใจในการสั่งซื้อเนี่ยก็อาจจะ ใช้เวลานาน เพราะบางท่านก็อาจจะ เหมือนน่าเบื่อนะครับ จริงๆก็อยากให้ชมรีวิวจนจนจบ เพราะว่าขลุ่ยแต่ละเราเนี่ย โดยเฉพาะขลุ่ยไม้เนี่ย มีมูลค่าไม่น้อยนะครับ การฟังรีวิวอย่างละเอียดเนี่ยครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อเนี่ย ผมถือว่ามันสมเหตุสมผลแล้วกับขลุ่ยราคานี้นะครับ เพราะว่า อยากให้สั่งซื้อ ด้วยความพึงพอใจนะครับ ใน ขลุ่ยเรานั้นๆมากกว่านะครับ ก็จะมีผู้ผูกให้ไปเป็นผู้ ไหมจีนนะฮะ สีเขียวใบไม้นะครับ กับเรซินหรือเป็นพลาสติกผมไม่แน่ใจเป็นรูปดอกบัวนะครับ มันมีลูกปัด อันนี้ผูกไปให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีถุงขลุ่ยแถมไปด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือพื้นฐานสำหรับคนที่ฝึกใหม่ที่พอมีงบประมาณที่จะสั่งซื้อขลุ่ยไม้เลยนะครับเหล่านี้ก็เหมาะสมเพราะว่าระดับลมมันพอดีมันใช้ลมไม่มากนะครับ แล้วขึ้นสูงขึ้น โน้ตตัวสูงๆก็ สบายอยู่ นะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะอัปเกรดหรืออะไรประมาณนี้ครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยตอนผมทำคลิปนี้ก็มีมีจองมาแล้วนะครับ ต้องต้องบอกก่อนนะครับ มีจองมาแล้วก็เลยทำคลิปให้ได้รับชมด้วยนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมขลุ่ยไม้ชนิดต่างๆขลุ่ย พี วี ซี ชนิดต่างๆ คีย์ต่างๆนะครับ ในรูปแบบการรีวิวของผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับ เรานี้ตอนนี้ที่ทำคลิปเนี่ยยังยังไม่ ไม่ได้ขายนะครับ แต่ก็มีจองเข้ามาแล้ว ก็ต้องสอบถามกันมาอีกทีนะครับ ทางช่องทางที่ผมแจ้งไว้นะครับ เป็นช่องทางทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ จะสะดวกที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอจบคลิปรีวิวขลุ่ยไม้แก่นขนุนคีย์ B flat นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลง สวัสดีครับ